หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นรักพระลอ ช่อแฮศรีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแพร่นี้ใจงาม แนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ตั้งอยู่เลขที่ 52 หมู่ 6 ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีสถานศึกษาในความรับผิดชอบทั้งสิ้น 101 โรง จำนวนนักเรียน 9,246 คน ห้องเรียน 663 ห้องเรียน แนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1มีวัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาพัฒนาและประเมินผลการขับเคลื่อน แนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ให้มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และเหมาะสมกับบริบทให้มากที่สุด โดยมีเป้าหมายคือสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 101 แห่ง นำแนวทางไปใช้ในการบริหารจัดการ มีนวัตกรรมการขับเคลื่อน และมีความพึงพอใจต่อการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1วิธีการกระบวนการดำเนินการ แนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ประกอบด้วย 4 แนวทางการบริหารดังนี้ 1. ทางการเรียนดี 2. แนวทางมีคุณธรรม 3. แนวทางมีความปลอดภัย และ 4. แนวทางมีความสุข การจัดทำแผนแนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1ได้รับความร่วมมือ โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อแก้ไขปัญหา และพัฒนาการจัดการศึกษาร่วมกัน ระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีการประเมินความเป็นไปได้ ความมีประโยชน์ และความพึงพอใจของกลุ่มเป้าหมาย ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้างานวิชาการสถานศึกษา และหัวหน้างานบริหารทั่วไปในสถานศึกษาในสังกัด ผลลัพธ์ตามเป้าหมาย จากการดำเนินการตามแนวทางการบริหารจัดการศึกษาสู่องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุขด้วย1ดีมี3ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1 ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแพร่เขต1มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การใช้กลยุทธ์การประเมินผล และการติดตามอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้สามารถปรับปรุงกระบวนการบริหารได้อย่างต่อเนื่อง มีประสิทธิภาพ สามารถสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกับหน่วยงานอื่น และสถานศึกษา มีสารสนเทศ พร้อมใช้ในการพัฒนาการศึกษาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน สถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรหรือกิจกรรมที่เน้นการเรียนรู้ทางด้านวิชาการและคุณธรรม ทำให้ผู้เรียนมีคุณภาพ และเป็นคนดีในสังคม มีภาคีเครือข่ายในการพัฒนาที่มีความยั่งยืน และเกิดการสนับสนุนจากทุกฝ่าย และนำผลการประเมินไปใช้ในการวางแผนปรับปรุง และพัฒนาการเรียนการสอนและการบริหารจัดการได้อย่างต่อเนื่อง ครูได้รับการพัฒนาในด้านทักษะการสอน ทั้งในด้านวิชาการ ด้านการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม และมีความสุข มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ดี มีความปลอดภัย และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนมีการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สามารถปรับตัวและดำเนินชีวิตได้ในสังคม มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัล ผลการทดสอบทางการศึกษาทั้งในระดับชาติ และระดับนานาชาติอีกด้วย ปัจจัยแห่งความสำเร็จ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ โดยกลุ่มเครือข่ายการศึกษา ผู้บริหารมีภาวะผู้นำในการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่เป้าหมายได้ โดยการกำหนดทิศทาง วิธีการ และการกำหนดเป้าหมายหน้าที่ที่ชัดเจน สามารถปรับปรุงกระบวนการบริหารได้อย่างต่อเนื่อง สร้างนวัตกรรมองค์กรที่ดี ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนดี มีความสุข ส่งผลให้การดำเนินงานในเขตพื้นที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาการศึกษาได้อย่างยั่งยืนต่อไป